สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่อง แม่ครัวสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้านาอา เอฟ ซี แฟนคลับแม่ครัวสุขุสุคนนะคะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี่ เป็นวันที่สิบแปด วันที่สิบแปดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเดือนมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าอัน เอฟ ซี ว่าแม่ครัวยังบ่ทันถิ่มหกสิบแปดอยู่เด้อมีคลิปหนึ่งว่าสั่นจ้าคลิปใดแม่ครัวยังหาบ่ทันเห็นอยู่ อันยังเขียนหกสิบแปดอยู่พอลืมได้แล้วว่าสั่น เอฟ ซี ว่า <laughs> เอาคันผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าแม่ครัวผิดประการใดก็ได้ <coughs> เอาเมื่อวานนี้ มี เอฟ ซี หรือว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาสุกหมานกันหลายคน เพราะว่าในช่องแม่ครัวแตกเจ็ดสองหรือว่าศูนย์สองกันหลาย คลิปสรุปแม่ครัวแตกศูนย์สองเลขสามคู่เข้าศูนย์สองเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เจ็ดสองมาหลายหลายอาจารย์ เอาท่านใด ที่โชคหมานกับอาจารย์ใด เฮากับบูชาครูบาอาจารย์เนาะแพ่พี่น้องเนาะเป็นกำลังใจให้เพิ่นสำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดตัวเลข อ่ะอดตารับขับตานอนเนาะใส่สติปัญญา หาตัวเลขคัดสรรตัวเลขมาให้พี่น้องเฮา โศกหมานถือว่าผู้ใดโศกหมานเด้อ หน่อยหลายเฮาบ่ว่ากันเป็นกำลังใจค่าสมุดปากกาเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเด้อแม่ครัวกับเงินเดือนบ่หลายพอสิได้ปีกโตไปให้ เออคันผู้ใดโศกหมานกะ ซอยๆกันสำหรับอาจารย์ผู้เพิ่นเข้าหรือว่าโศกหมานกับผู้ใดเด้อพี่น้อง คันสิให้แม่ครัวอ่ะเอาไปแจกไปจ่ายโอ้ยยันบ่เหลือพอสามร้อยอยู่พี่น้องเดือนหนึ่ง <laughs> โอ้ยคันแม่ครัวเงินเดือนหลายๆดี ใส่หนี้ธกสเบิดแล้วก็สิไข่อยู่เดี๋ยวนี้อืม บัดนี้มื้อนี้ อ่ะ แม่ครัว มีหลายๆอาจารย์ บ่ว่าสิเป็น อ่า สายล่างสายบนเนาะ สายบนถือว่าประสบความสำเร็จเด้อพี่น้องแม่ครัว ถือว่าประสบความสำเร็จ เฮ็ดเป็นคลิปแรกอ่ามีคำเยินย่องเสริญอัน สรรเสริญแม่ครัวหลายคอมเมนต์อยู่ดิแม่ครัวอู้ดีใจแห้งขอบคุณขอบคุณเด้อ เออที่ย่องว่าแม่ครัวเฮ็ดตัวเลข รอบแรกกับเขาว้ายแม่ครัวกับภูมิใจขึ้นยังใจเต้นฮึบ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 อยู่ เออ อันจะว่าบ่มักย่องเด้อพี่น้องมักย่องอยู่ดิ เออ อันใหญ่กับมักย่องซ้ำใหญ่ละไปน้อยกับมักย่องซ้ำน้อยละ เออย่องให้แม่ครัวแลนแม่ครัวกับสิแลนคือตอนเด็กน้อยเป็นที่เดียวนี้ <laughs> ภูมิใจว่า เอฟ ซี นี่ เออ มีโชคมีหมานนำเฮาแล้วก็ดีใจแล้วก็ ผู้เฮ็ดเลขก็มีกำลังใจเด้พี่น้อง ผู้เฮ็ดตัวเลขมีกำลังใจเด้อย่าว่าบ่มีเด้อ ดีใจเขาเจ้าได้นำหนึ่งเฮาได้ทำบุญในสายนี้ เฮาบอกบุญให้เพิ่นเพิ่นมีโชคมีหมานก็ถือว่าเฮาบอกบุญละเด้ บาดนี้ เออ แล้วก็ ฝากไปถึงพี่ๆน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เฮาเนาะถ้าผู้ใดโชคหมานนำอาจารย์ใดก็เป็นกำลังแรงใจให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อฝากมาทางแม่ครัว อ่าแม่ครัวก็สิ อ่าเอาไปทางเพิ่นเพราะว่าหยังติถ้าเพิ่นมีกำลังแรงใจเพิ่นก็มีความสามารถที่ใส่สติปัญญามีกำลังแรงใจคือแม่บัวนี่เพิ่นโทรมาสองเที่ยแล้วเด้แต่เช้ามานี่เพิ่นโทรมาหยังโอ้ย แม่มีกำลังใจ อันแม่ไปอ่านไปเห็นคอมเมนต์แม่อ่าแม่ครัวเพิ่นว่า แม่ไปเห็นคอมเมนต์โอ้ยแม่มีกำลังใจอยากจะเฮ็ดตัวเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา เพิ่นละว่าผู้ใดก็ถามหาแต่แม่บัวแม่บัวแม่อยุธยาเออ ปู่คนนั่นปู่คนนี้อาจารย์โน่นนี่นั่น เพิ่นโทรมาหาแม่ครัวสองเที่ยแล้วแต่เช้ามานี่แต่เด็กๆคุณเพิ่นอ่านเห็นคอมเมนต์เพิ่นดีใจแฮง เพิ่นว่า โอ้ยแม่บัวมีกำลังใจที่จะเฮ็ดตัวเลขเด้อแม่ครัวบ้านนี้ว่าซั่นผู้ใดก็ถามหาแต่แม่อันแม่บัวแม่บัวปะนะเพิ่นว่าเพิ่นดีใจ อันเว้าเลี้ยงอันแม่บัวเพิ่นดีใจแฮง เพิ่นดีใจเพิ่นว่าเพิ่นได้เฮ็ดบุญแน่เพิ่นอ่าเพิ่นว่า เอฟ ซี ถามหาเพิ่นแน่ อืม เอาเฮาไปเบิ่งตัวเลข คลิปนี้ เอาหลายคนก็ถามเบอร์โทรแม่ครัวอยู่เนาะ อันศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง ห้าเดี๋ยวแม่ครัวสิลงในกระดาษให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สิไปเบิ่งตัวเลขของผู้ใดธรรมดาแล้ว เจ๊เมืองไหมมาก่อนหมู่แต่ว่าเอ่อคลิปนี้แม่ครัวสิลงคลิปเลขล่างให้ก่อนเด้อ สูตรของแม่ครัวนี่ล่ะเพราะว่าสิได้ลงตัวเลขอ่าเบอร์โทรหลักคลิปต่อไปก็สิเป็นเจเมืองไหม เจเมืองไหมเพิ่นฝากขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดิถึงแม้นเขาลักลอยมันก็เป็นตัวเลขที่บ่เข้าเพราะว่ามันจับรูดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตัววิ่งได้ เพิ่นเข้าลักลอยรอบนี้ เพิ่นก็ฝากขอโทษพี่น้อง เอฟ ซี เฮาอยู่ดิ เออเพิ่นก็เข้ามาหลายงวดแล้วเนาะหกเจ็ดงวดแล้วแม่ จังมาหลุดก็ถือว่าแม่นมากอยู่ดิแม่ครัวว่าพี่น้อง ไปไปเบิ่งตัวเลข นำแม่ครัว ว่าสิเป็นสูตรล่างสูตรใดไปเบิ่งพร้อมๆกันค่ะ อ่ะค่ะพี่น้อง อันแม่ครัวลงไปคลิปนี้นี่ เห็นคอมเมนต์อยู่เด้ แม่ครัวลงไปงวดที่แล้ววันที่สิบเจ็ดงวดที่แล้วนะ อันเห็นคอมเมนต์ว่า สูตรนี่ละเฮ็ดให้ เอฟ ซี เสียเงินหลาย ก็เข้ามาหลายงวดแล้วก็เฮาก็หลุดงวดเดียวก็ต้องเออเพิ่นแน่เฮาแน่ล่ะก็สิมีแต่เอาแต่เอาหลายแม่ครัวก็เลยวางซี่ เพิ่นแน่เฮาแน่ล่ะ เฮาเฮาได้ของเพิ่นมาสามงวดแล้วหลุดงวดเดียวมันสิเป็นอีหยังไปกับแม่ครัวก็ว่าจังซี่เนาะก็แม่นความแม่ครัวบ่ มันบ่ได้หลุดหลายเด้ มันหักกะหลุดแม่นบ่ล่ะแม่ครัวก็เลยอธิบายสู่ฟัง บานนี้ระหว่าง <coughs> เซียนบุรีรัมย์กับแม่ครัว ส้นกันโตใดบ่ งวดที่แล้ว รอบนี้ถ้าเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเซียนบุรีรัมย์กับแม่ครัวสิเป็นจังใดเนาะ เอาการประกบคู่บนถือว่าประสบความสำเร็จ ใน งวดนี้ เซียนแกงคอบ่มีสองแต่ว่าเข่าหลักสิบ สำเร็จที่ถูกต้องที่สุดก็คือ ปูโคราช เข่าสองโตเจ็ดกับสอง ส่วนแม่บัวคนเดิมกับเส้นอีสานใต้เข่าสามตัวคือเก้าเจ็ดสอง อ่า ของอ่าของปูโคราชนี่ เข่าเจ็ดสอง ของแม่บัวคนเดิมเนี่ยเข่า สามตัวบน ปูโคราชกับเข่าสามตัวบน นี่เด้อพี่น้องแม่ครัววงกลมไว้ อ่า รอเบิ่งการประกบคู่บนนำกัน แม่เพชรบูรณ์นี่ก็คักคือกันนี่เห็นบ่ มาครบบนครบล่างเห็นบ่พี่น้อง เข้าเจ็ดสองเอาติดตามกันต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ อัน ผู้ใหญ่ใจดีจากอยุธยานี่เพิ่นให้สามสามคู่แม่ครัวกันไปลงสี่คู่โอ้ยผิดพลาดคำเว้าอ่ะขอโทษขออภัยแต่ว่าเลขสามคู่แม่นมาก แม่นจริงๆ อ่าผู้ใดโศกหมานนำอาจารย์ใดกะอย่าลืมน้ำใจเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> น้ำใจล้นเหลือกว่าน้ำคำเด้อพี่น้องเด้อคำเบาสังเกตคำเบา น้ำใจล้นเหลือ ก็น้ำคำอ่า สูตรนี้แม่ครัวมาหลักหน่วยหลักร้อยเห็นบ่ผู้ใดอยากได้หลักร้อยเบิ่งสูตรนี้ของแม่ครัวเด้อ สังเกตบ่ หลักหน่วยหลักร้อยหลักหน่วยหลักร้อยสังเกตเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่ สองงวดมาหลักหน่วยหลักร้อยหลักหน่วยหลักร้อย <coughs> อันนี้พ่อสารคาม เขา เลขลับงวดนี้เสียดายมากรอบนี้เขา โตกลับพี่น้องแต่ก็ถือว่ายังแม่นสี่คู่ อ่าสี่คู่ถือว่ายังแม่นเข้าสองเจ็ด ถือว่ายังแม่นเลขลับนี่ก็ได้ เพชรเมืองจันทร์เข้าศูนย์สองตรงๆวิ่งศูนย์ตัวเดียวล่างบู้เก่ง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  อ่ะเจเมืองไหม เจเมืองไหมนี่สิเป็นคลิปต่อไปเด้อพี่น้องคลิปนี้แม่ครัวสิลงเลขล่างให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปหา อ่า ไปหาลอตเตอรี่ไว้ถ้าถ้าจับจองจับลอตเตอรี่เพราะว่าแม่ครัวสิลงเลขล่างก่อน อาจารย์เมืองยศ ศูนย์กับเจ็ดเลขวิ่งบนล่างเข่าเต็มเต็ม อ้าวเสี้ยนลูกแฝดให้เจ็ดสอง ปูสี่ศูนย์ให้ศูนย์สองกอดข้อกันมาลาง เซียนแดงนครสวรรค์เข้าเจ็ดสองบนตรงๆ อู้คักคัก สูตรถอยเข่าเก้ากับสอง เออสูตรถอยเข่าสองศูนย์ศูนย์สองกอดข้อกันมา ตลอดซีบเข่าเก้ากับสอง เอา เมื่อวานนี่กับผู้ใดโศกหมานน้ำคลิปสรุปแม่ขั้วกะโอ้แม่ขั้วก็อยากมีกำลังใจอยู่เด้อเออ <laughs> เห็นบ่พี่น้อง <coughs> แม่ขั้วก็อยากมีกำลังใจอยู่เด้อ เออ ศูนย์สองเข้าล่างตรงๆจับให้สามคู่หนึ่งเนาะศูนย์สอง ศูนย์เก้าศูนย์สองและสองเก้าบ่ได้กลับยากไหมเออเฮ้ออ่ะ ตามกันต่อเด้อบาดนี้พี่น้องเด้อ แม่ครัวสิมาลงสูตรล่างให้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวสิมาลงสูตรล่างให้ก่อน เพราะว่าสูตรล่างนี่ เป็นสูตรที่ ไปจับจองลอตเตอรี่ได้เด้อพี่น้องเด้อ <coughs> ไปจับจองลอตเตอรี่ไว้ วันที่หนึ่ง ทับสอง ทับหกเก้า เด่น เนี่ยค่ะพี่น้อง ตัวเดียว <coughs> ถ้าเบิ้งใส่กันกับเซียนบุรีรัมย์เด้อพี่น้องสูตรเก่านี่แม่ครัวคุยกับเพิ่นแล้วตั้งแต่ตีห้าพุ่น เอาสูตรเก่ามาลงเก้าสองศูนย์หนึ่ง เข้าสองศูนย์เลขสี่ตัววินแม่ครัวได้เว้าแล้วมันบ่ ว่าเลขสี่ตัวเด้อศูนย์หนึ่งสองเก้านี่เอามาวินกันสูตรเก่าอ่ะ สูตร หลักสิบบนตัวเดียวได้ตัวไหนหลักสิบเด้อพี่น้องเป็นตะหลักสิบพี่น้องสังเกตบ่ โอ้ยหลักสิบบนเพิ่นว่าหลักสิบล่าง อ่า สังเกตว่าพี่น้องจะเข้าหลักสิบได้ได้สามออกสามเจ็ดได้สองออกสองสองได้ห้าออกห้าสอง ได้สามผิดรอบนี้ได้ศูนย์ออกศูนย์สอง สังเกตว่าต้องเป็นหลักสิบล่างแน่นอน สูตรนี้สำหรับของแม่ครัวเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ อ่ะพี่น้อง รอบนี้มาแล้วได้หกตัวเดียว จะเดินต่อหรือไม่ รอเบิงวันที่หนึ่ง อ่าธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อเดี๋ยวคันของเซียนบุรีรัมย์มาแม่ครัวเสียมาประกบกันว่ามีหกชนกับของแม่ครัวไหมนั่นเฮาสิเป็นตัววิ่งได้เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งสำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ครัวเด่นล่างสูตรใหม่ตัวเดียวหลักสิบล่าง พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ